สวัสดีครับผม Wannabepie นะฮะ วันนี้อยู่กับเกม Longvinter อีกแล้วนะครับ วันนี้เหรอ ผมจะมาทำอะไรเหรอ วันนี้ผมเจอบั๊กในเกมอย่างหนึ่งฮะ ซึ่งมันทำให้อ่าเราได้เงินเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าบั๊กเนี้ยมันคือมันเป็นความแหลกของเซิร์ฟเวอร์นะครับ คืออย่างแรกคือกล่องเนี้ยมีคนวางเอาไว้นะฮะ แล้วมันก็บั๊กนะครับ มันหยิบไม่ขึ้นนะ แต่ว่าเนี่ยเวลาที่เรากดเนี่ย มันมีไอเทมเด้งออกมาเห็นไหมครับ เราสามารถกดหยิบไอเทมได้ แต่ว่า แต่ว่ามันไอไอกล่องนี่มันไม่หายไปนะ นี่มันเป็นการปั๊มไอเทมนะครับ เนี่ยจะเห็นนะครับว่าเงินเนี่ยมันมีผมได้มาสอง สองหมื่นแล้วนะ ก็คือผมกดกดหยิบกล่องขึ้นเนี่ยแหละทำให้กล่องกลายเป็นถุงแล้วก็กด spacebar เรียกได้ว่าแบบกดต่อๆกันนะฮะเนี่ยวันนี้ก็โอ้โหได้กล่องมาเพียบนับไม่ถ้วนนะฮะ แล้วคนที่เขาวิ่งผ่านไปผ่านมานี่ก็ น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะฮะ ก็นี่ก็คือความยังไม่สมบูรณ์ของเกมนี้นะฮะ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้ เนี่ยผมก็วิ่งมานะ รอบหนึ่งได้ ได้เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูดีกว่า ขายได้กล่องละสองร้อยสิบคอนเทนเนอร์ละสองร้อยสิบเนาะ ขายรอบหนึ่งก็ได้ สี่พันสองร้อย นะฮะ นี่ก็ สองหมื่นห้าพัน นี่ผมก็วิ่งมาประมาณสี่รอบห้ารอบแล้วนะ ก็เอาเวลาถ้าทุกคนไปเจอก็ ช่วงนี้ก็มันเป็นช่วงอ่าเบต้าของเกมนะฮะ มันก็เกิดขึ้นได้เสมอนะฮะ เกมมันยังไม่สมบูรณ์เนาะ ก็เผื่อใครที่อยากจะปั๊มเงินนะ ช่วงแรกๆก็จัดไป เอาไปก่อนเลยฮะ รู้ว่าชีวิตนี้มันอยู่ยากนะครับสำหรับเกมนี้ มือใหม่ ถ้าบังเอิญไปเจอบั๊กแบบนี้ก็อย่าพลาดโอกาสแล้วกันนะ เอาเป็นว่าก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้เกมนี้ Longvinter ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม อ่า เงิน สองหมื่นเก้าพัน ยังไม่ทันไปจากท่าเรือแรกเลย โอเคครับ ถ้าเจออะไรอีกเดี๋ยวก็มีมาบอกกันนะ คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับผม